นะคะแล้วก็โปรโมชั่นบอกเลยค่ะว่าจัดเต็มแน่นอนอย่างที่บอกเลยว่างาน Big Motor Sale มีทั้งทีนะคะ แน่นอนว่าโปรโมชั่นจัดเต็ม
มาแบบธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้และยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้บอกเลย บางรุ่นลดราคาลงแต่ออปชั่นเพิ่มขึ้น อันนี้ไม่ได้สาบานด้วยเกียรติของไม่ลด
ด้วยเกตของลูกเสือ
เออเดี๋ยวแก
สาบานต่อหน้าหลอดไฟ
<laughs>
ทั้งหมดหนึ่งร้อยดวงตรงนี้ว่าโปรโคดีจริงๆอย่างที่พี่เฟสบอกพี่เฟสไปดูบูธไหนมาบ้างนะคะวันนี้
จริงๆ ไปดูบูธโตโยต้ามา แล้วก็ไปดูบูธมิตซูบิชิมอเตอร์มา
โอ้โห
น้องปอนไปดูบูธไหนมา
ปอนไปซูซูกิมาทุกคนอยากจะบอกแอบกระซิบได้ไหมขอนิดนึง
เออ อ่ะได้ได้ได้
ทุกคนถ้าอยากดู
เฮ้ยจริงเหรอ ยังไม่ได้พูดอ๋อ
ยังไม่ได้บอก ว่านี่บูธซูซูกิเห็นไหมพอพูดถึงซูซูกิ
ทำไม
ด้านหลังขึ้นมาให้เลยดูดูดูอันนี้เป็นบรรยากาศนะคะภายในบูธของซูซูกิจริงๆมี
โอ้ย ทำไมรถเท่จังอะ
หลายรุ่นเห็นไหมเท่ป่ะจริงๆมีหลายรุ่นมากๆรุ่นที่ตอนนี้เขากำลังนิยม
เท่
เอ็กซ์ แอล เจ็ด ก็มีทุกคน
เฮ้ย
เป็นรถแบบรถครอบครัวใครกำลังมองหารถครอบครัวที่แบบ
ยังไม่เคยเห็นเลยไม่ชวนไปดูบ้างอะ
ราคาดีๆคุ้มๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป
โอเค โอเค
โอเคปะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปนั่ง
อืม แต่ทีเนี้ยบางทีก็แบบว่าเป็นคอหนังสือแบบว่าหนังสือพิมพ์เดลินิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหรือว่าหนังสือแบบ
เป็นคอแบบอ่านหนังสือใช่ไหมอ่านหนังสือแบบดูออนไลน์ด้วยอ่านหนังสือด้วยทุกคนใครที่แบบ
เออ ยังไง
เป็นคอหนังสือต่างๆอย่างที่พี่เฟียสบอกนะคะนิตยสารในเครือ YANYONT กรุ๊ปพิเศษมากค่ะทุกคน
อืม ทำไมคะ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารยานยนต์นักเลงรถนักเลงรถกระบะนักเลงมอเตอร์ไซค์นะคะ
ต่างๆ
ก็จะสามารถได้รับ
บัตรฟรี
คือเราจะแนบให้อยู่ในหนังสือเลยค่ะนะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ ใครที่บอกว่าปกติซื้อหนังสือมาอ่านอยู่แล้ว เพื่อความคุ้มค่าเดินเข้ามาที่งานไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย ก็สามารถไปซื้อหนังสือได้ทั้งรายละเอียดเพิ่มเติมของรถต่างๆได้อ่าน
ได้อ่านคอลัมน์ต่างๆ
ใช่
ว่ามีอะไรบ้าง
ได้บัตรฟรีด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะนอกจากนี้นะคะ ใครที่อ่านข่าวสารตามหนังสือพิมพ์อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปรับบัตรได้เลยนะคะ ซื้อหนังสือพิมพ์มาได้เลยก็ที่จริงก็แจกไปแล้วแหละตั้งแต่หนังสือพิมพ์หน้าสี่ของไทยรัฐเมื่อเออฉบับวันที่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ เจ็ด
สิบเก้านะคะรวมถึงฉบับวันนี้
เก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็รวมถึงหน้าห้าหนังสือพิมพ์ Daily News ด้วยนะคะ ฉบับวันที่ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบสอง
ปอนว่าคุ้มนะ
คุ้มค่ะ
คือเราก็ได้อ่านข่าวสารด้วยแล้วก็ได้แบบได้บัตรฟรีด้วยได้เข้ามาชมภายในงานด้วยแล้วก็อยากจะบอกนะพี่เฟียสว่ามาในงาน
ค่ะ
Big Motor Sale เดินทางสะดวกสบายมาก
ใช่ค่ะ อย่างปอนี่เดินมาจากบ้านนะคะ
จริงไหม
เดินทางสะดวกมาก
ก็คือบ้านอยู่รังสิตก็เดินมาแป๊บเดียว
อ๋อ แป๊บเดียวถึงเลย
ก็เตรียมตัวมาตั้งแต่เที่ยงคืน
จะบ้าเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ คือเราจะบอกว่าที่จอดรถสะดวกสบายและที่สำคัญสามารถเดินทางด้วย
ค่ะ
บี ที เอส ได้นะคะ ก็เดินเชื่อมมาได้เลย เรามีทางเดินเชื่อมไม่ต้อง
ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยว่าร้อนหรือเปล่า
กลัวว่า ร้อนตากแดดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เดินทางโดยรถยนต์นะคะ เรามีที่จอดรถสะดวกสบายและ
เยอะมากที่จอดรถไม่ต้องไป
เยอะจริงไม่ต้องกลัว
คือไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีที่จอดรับประกันมีที่จอดแน่นอน
มีที่จอดแน่นอนพันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนคะ ใครสนใจก็อย่าลืมมาเนาะอยากให้มากันจริงๆ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ ส่งท้ายปีแบบนี้แน่นอนว่าทุกปีใครที่เคยมาจะรู้กันดีอยู่แล้ว ชอบจะมากระจุกกันวันสุดท้าย
จริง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 
แต่จะบอกว่าโปรโมชั่นวันสุดท้าย หรือว่าวันแรกบอกเลย เราจัดโปรให้เต็มๆตั้งแต่วันแรกเพื่อ
จุกจุกเหมือนกันเอ
จะได้เท่าเทียมกันเออ
อจุกจุกเหมือนกันแล้วมาบอกก่อนดีกว่าว่าคือจริงๆหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยพี่เฟียสงานบิ๊กปีนี้มีอะไรมาออกบ้างอย่างที่บอกว่ามีทั้งรถยนต์
ค่ะ
รถจักรยานยนต์นะคะรถที่เป็น used car หรือว่ารถยนต์มือสองแบบพรีเมียมนำมาหมดแล้วก็เป็นอ
อืม
c เซสซอรี่ต่างๆเยอะมากนะคะอย่างแบบในกลุ่มของรถจักรยานยนต์ค่ะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
Yamaha นะคะ Triumph Harley นะคะหรือว่าจะเป็น Teddy Auto Sale ก็มีเป็นรถนำเข้าใครที่แบบอยากมาดูหรือว่าอยากจะมาจองรถอะไรแบบนี้นะคะแบบรถพรีเมียม
ค่ะ หรือว่าจะมาจองรถให้เราสองคนก็ได้ก็แล้วแต่ไม่ติดแล้วแล้วแต่สบายใจนะคะ
ก็ไม่ติดนะคะ
เพราะว่าคันที่เราขับอยู่ก็ยังผ่อนไม่หมดเลยนะคะอันนี้ออกออกอากาศไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวอะมาดูกันที่รถยนต์กันบ้างนะคะ
ก็ถูกต้องก็เหมือนกัน
ไม่น้อยหน้าเลยสำหรับโซนนี้นะคะฮหนึ่งศูนย์หนึ่งจนถึงฮหนึ่งศูนย์สี่นั่นเองนะคะ ก็จะมีจากค่าย Benz นั่นเองนะคะ Mercedes-Benz นะคะ
ว้า ว
ก็เป็นรถที่ปอนขับอยู่ทุกวัน
ก็พูดไปอะพี่เฟีย
นะคะ นิสสันค่ะโตโยต้าค่ะ เอ็ม จี ก็มานะคะแล้วก็
ค่ะ
ดี ที Motor นั่นเองนะคะ แล้วก็ B Auto House นะคะ แล้วก็ Maserati นะคะ ใครที่ชอบความแรงความซิ่ง
ว้า ว
รถสปอร์ตนะคะ แล้วก็รถหรูไฮโซไฮโซพรีเมียมแบบนี้จัดเลยค่ะ Subaru นะคะ เกียร์ก็มาค่ะ ค่ายเปอร์โยก็มีค่ะ Volvo ค่ะ แล้วก็จากัวค่ะ รวมถึง บี เอ็ม นะคะ แล้วก็ Mini Cooper นั่นเองค่ะ ใครสนใจ Honda นะคะ ก็มาด้วยพลาดไม่ได้เลย รวมถึงบูธที่เฟียสไปเยี่ยมมาแล้วก็คือ Mitsubishi Motor นั่นเองค่ะ แล้วก็ค่าย Mazda ก็จัดเต็มอีกเหมือนกันนะคะ รวมถึง Hyundai ค่ะ และก็ยังมีค่ายที่น้องปอนไปเยี่ยมมาแล้ว Suzuki Car ด้วย
ถูกต้องในแต่ละค่ายเขาก็จะมีโปรดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆทุกๆวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันแรกเนาะไปจนถึงวันที่ สามสิบ ว่าแต่ละค่ายนะคะมีโปรอะไรบ้างแล้วก็มีแต่ละรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะทุกคนวันนี้ปอนพี่เฟียสมีคนเม้นมาว่าเออเขาชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรคะ
<laughs> คุณเทอมถนัดซ้าย
คุณเทอมถนัดซ้ายเหรอคะทำไม
ไม่ถนัดขวาเหรอคะหรือยังไงถนัดแต่ซ้าย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนถนัดซ้ายอะหน้าตาดี
เอาว่าหนูก็ถนัดซ้ายนะจริงๆ
จริงไม่ไม่จริงค่ะนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ คุณเทอมคะคุณเทอมคะตอนนี้คุณเทอมอยู่ไหนคะอยู่ใกล้ที่งานหรือเปล่าตอนนี้เราไลฟ์สดนะ คุณชัยพลถามว่านี่เป็นไลฟ์สดหรือเทปนะคะเป็นไลฟ์สดเลยเป็นไลฟ์สดเลยนะคะ
สดสดเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่ คุณชัยพลมีข้อสงสัยอะไรถามมาเลย ถ้าเราเห็นเราจะตอบ หรือถ้าเราเห็นว่าคุณถามมาแต่เราตอบไม่ได้ เราก็จะแกล้งไม่เห็น
<laughs> แล้วก็จะมองข้ามไปไม่ใช่เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบให
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
้
นะคะ เราจะมีแอดมินนะคะ คอยตอบให้แน่นอนใครสงสัยอะไรนะคะ เผื่อจะแบบว่าหาข้อมูลก่อนจะมางาน
รุ่นนี้เออบางคนอาจจะพิมพ์ถามว่าเออรุ่นนี้มีไหมครับรุ่นนี้อะไรหรือยังไงรุ่นนี้มีโปรอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยสามารถพิมพ์มาได้แต่จะบอกว่าเดี๋ยวในแต่ละวันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะมาอัปเดตให้ดูอยู่แล้วแหละว่า วันนี้มีรถอะไรน่าสนใจ เป็นโปรอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ละค่ายมีโปรมีส่วนลดอะไรบ้าง อย่างที่ปอนและพี่เฟียสไปชมมาวันนี้เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะมีการอัปเดตข่าวสารอัพคลิปลงเรื่อยๆ ว่าในแต่ละบูธเนี่ยส่วนลดเขามีอะไร เมื่อกี้ปอนไปของ เอ็กซ์ แอล เจ็ด มาเขามีส่วนลดสำหรับแบบอุปกรณ์ตกแต่งถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะ
โอ้โห
ว่าปะ
ถูกมากของพี่นะคะ บอกเลยว่าไปเยี่ยมมา
เป็นไงบ้างคะ
ค่ายโตโยต้า
ทำไมเราต้องกระซิบกันด้วย
นะคะมีแบบว่าส่วนลดเนี่ยบอกไงให้มาเอง <laughs> ไม่อยากจะบอกหรอกที่จริงอยากให้มาที่งานคือ
จะได้เห็นกับตัว
คือส่วนลดนะคะ ของแต่งก็มีอยู่แล้วนะคะ เราสามารถผ่อนได้ด้วยเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท กินข้าวยังแพงกว่านี้เลย
โอ้ย ชาบูยังแพงกว่านั้นอีก
จริงๆ
โอ้ยถูกมากนี่เป็นแบบการผ่อนชุดแต่งใช่ไหมคะอืม
ค่ะวันนี้เราพอเป็นน้ำจิ้มหอมปากหอมคอกันเล็กน้อย
เล็กน้อยเป็นออเดิร์ฟ
นะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะ แนะนำเลยบางทีฟังเราสองคนมันมองไม่เห็นภาพต้องมาเอง
คือดูมันก็โอเคแหละ
นะคะ
มันก็ได้ฟังแต่ว่าถ้าคุณมาเองหนึ่งอย่าง
จริง
บางครั้งคุณอาจจะได้ test ได้ด้วยนะ เพราะว่าในส่วนของรถยนต์เนี่ยคุณสามารถไป test ได้ได้ด้วย
อืมจริงนะคะ แล้วบอกเลยว่ามันมีหลายค่ายไงมาทีเดียวก็คุ้มจบที่เดียวเลย และยิ่งถ้าแบบว่าเออได้บัตรฟรีมาจากหนังทรงหนังสือพิมพ์อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าหนังสือในค่ายของเราก็สามารถที่จะพกมาได้เลยนะคะ ยื่นเข้างานแล้วก็ที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าลืมพกผ้าปิดปากหรือว่าแมสมาด้วยนะคะ ทุกคนเลยไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้นะคะสำหรับพรุ่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจน้องปอน
รอติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องปอนแล้วก็พี่เฟียสทำไมต้องทำเสียงเบล
พี่เฟียสนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ
<laughs> ชอบอ่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวขอเราไปซุกซนที่อื่นก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย